เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมแบบงามๆเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jock Channel เช่นเคยเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูรอบชิงชนะเลิศในรายการ เจ ซี แอล ซีซั่นแรกนะครับ ระหว่างทีมเรอัลมาดริดกับแอตเลติโกมาดริดนะครับผมมาดริดดาร์บี้แมตช์นะครับวันนี้นะครับศึกเจอกันในรอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมทั้งคู่มาจากลีกลาลิก้าสเปนนะครับใครจะเป็นแชมป์ผู้ใหญ่หรือเด็กรอมาชมกันนะครับแล้วก่อนที่จะไปชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะครับไม่เสียเวลาเราไปดูกันนะครับ ไป มาดูผู้เล่นตัวจริง ทั้งสองทีมกันดีกว่านะครับผม แอตเลติโกมาดริดครับใช้แผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูอิเก้คาสยาคู่เซนเตอร์แบ็กใช้เรดิโกแล้วก็แม็กทายเดลิกครับ แบ็กซ้ายใช้อันนี้ผมไม่รู้จักนะครับแบ็กขวาใช้เจ้ากันเซโลครับกองกลางแนวรับคาซิเมโรครับ ปีกซ้ายต่ำเลรอยซาเน่ปีกขวาต่ำ เจเดซันโชครับกองกลางแนวรุกใช้สองคนนะครับเลโอเนลเมสซี่กับไรการ์ดนะครับส่วนหน้าเป้าใช้คริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองครับ มาดูทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับแต่ใช้โลโก้แมนยูนะครับ อันนี้น่าจะลืมเปลี่ยนนะครับผม ใช้แผน สี่ สอง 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 นะครับผู้รักษาประตูใช้โกเบลครับคู่เซนเตอร์แบ็กมักทายเดลิกกับเวเจลฟันไดครับแบ็กซ้ายคอสตากูต้าแบ็กขวาไควอลเกอร์ครับแนว แนวรับใช้โรดรีแล้วก็ มาทิอุสนะครับซึ่งใช้ มิดฟิลด์กองกลางนะครับกองกลางแนวรุกใช้สองตัวนะครับเนย์ม่าร์จูเนียร์แล้วก็เดียโก้มาราโดน่าครับส่วนหน้าเป้าคู่ใช้คิเลียนเอ็มบัปเป้กับมาคัสไรฟอร์ดนะครับซึ่งเป็น เป็นกองหน้าที่มีความเร็วทั้งคู่นะครับ ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับหากใครอยากดูไลฟ์ก็สามารถไปดูทางช่อง TikTok ตามนี้เลยนะครับสตรีมทุกวันเวลาตีสี่เป็นต้นไปนะครับและอย่าลืมกดติดตามช่อง TikTok ให้ด้วยนะครับและถ้าหากใครอยากหนึ่งหนึ่งกับผมก็สามารถไปทักเพจได้เลยนะครับแล้วเจอกันครับ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับระหว่างทีมเรอัลมาดริดพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับศึกมาดริดดาร์บี้นะครับ เป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับเรอัลมาดริด มากับชุดเสื้อสีขาวนะครับ ส่วนทางฝั่งของแอตมาดริดนะครับใช้เสื้อสีแดงแล้วก็น้ำเงินนะครับซึ่งทั้งคู่เป็นชุดประจำทีมของ อของทั้งคู่นะครับ เปิดมาก็ เจอสันโชไปไม่ได้ครับ มาติอุส วินิซิอุส วินิซิอุสเสียบอลให้กับมักชายเดลิครับ ขึ้นไปที่มาร์กยอส จ่ายไปติดครับเดี๋ยวฟังคอเลียนเบปเป้เอบัปเป้จ่ายหน้ามาไม่ถึงโรนัลโดครับ ไปซ้ายมาเอติโก้ แล้วดวงจิ้มไป ยังได้ทุ่มนะครับเอติโก้มาดริด เลรอยซาเน่ครับ ทุ่มมาที่กุลิตเปิดขวาสุดไปหาซานโชซานโชเอาบอลลงสวยแล้วจังหวะนี้แหวกหนึ่งแล้วก็ยิงโอ้โหเบาไปหน่อยครับซานโช และเปิดยาวมาที่วินิซิอุสมงตั้งไปที่มาติอุสมงตั้งอีกทีติดเดลิทครับ เอาละครับโรนัลโดไปซ้ายที่เลรอยซานเน่ครับป่ามาเมสซี่ถึงไหมไม่เอ้ายังถึงอยู่ครับเมสซี่ยังได้อยู่กุลิต จะพลิกนีโรดรีไม่ผ่านครับมาติอุสจะสวนแล้วจังหวะนี้เอาแล้วครับวินิซิอุสซ้ายและปามาตรงกลางเอ็มบัปเป้ลองยิงลูกนี้ติดบล็อกครับ อย่างได้เตะมุมอยู่นะครับ สุดมันจริงๆนะครับสองคู่นี้ครับ เป็นว่ามาติอุสครับเปิดมาตรงเสาสองมาลูกนี้ มนสกัดไม่ได้ครับ และหยอดขึ้นหน้ามาลูกมงตั้งมาเอ้าลูกนี้ไม่เข้าใจกันต้องเคลียร์ไปก่อนนะครับ จางกาเซโล จางกาเซโลวางยาวเอาไปที่โรนัลโดครับไม่ล้ำนะครับโรนัลโด จะเอายังไงโรนัลโดเลาะเลาะ เลาะยังได้อยู่เลยซัดมาโอ้โหแล้วมงอีกทีดูโอ้โห เกือบครับเกือบได้ประตูขึ้นนำครับแม่ เป็นทางฝั่งของแอตมาดริดนะครับ ได้โอกาสยิงไป สองลูกแล้วครับ โอกาสทองโอกาส โอกาสแบบ เกือบได้ประตูอ่ะสองลูกแล้วนะครับ กุลิตครับผ่านมาตรงกลางเดลซาเน่โรนัลโดโรนัลโดยังได้อยู่โรนัลโดได้อยู่ลูกนี้โอ้โห แอตเลติโกมาดริดขึ้นนำไปก่อนแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากคริสเตียโนโรนัลโดครับโอ้โห เอาแล้วครับสกอร์เกิดขึ้นแล้วครับทางฝั่งของแอตมาดริดได้ประตูไปก่อนนะครับ จากคริสเตียโนโรนัลโดครับ โรนัลโดครับ <laughs> ขออภัยนะครับทุกคน มาร์กุยอส ไหลมาติดอ้าวที่วินิซิอุสลูกนี้ยังไงโรนัลโด นี่ก็โรนัลโดเหมือนกันนะครับตีเสมอได้ครับเรอัลมาดริดโอ้โห เกมอะไรครับเนี่ยโคตรมัน เอาแล้วครับอีกฝั่งก็คริสเตียโนโรนัลโดยิงอีกฝั่งก็คริสเตียโนโรนัลโดยิงเหมือนกันนะครับ คนละโรนัลโดนะครับโคจรมาเจอกันนะครับลูกนี้ลูกแรกอ้ออ้าว โรนัลโดเปิดมาขออภัยนะเมื่อกี้ แบตจะหมด <laughs> เมสซี่ตั้งได้ครับไหลไปซ้ายเลรอยซาเน่ลูกนี้เลรอยซาเน่ไหลไปที่กุลิตกุลิตเพื่อนขออยู่ยังไม่จ่ายเพื่อนแหวกไปครับกุลิตกุลิตพยายาม พยายามจะเลาะมาเข้าทางของเมสซี่ครับไหลไปซ้ายสุดซ้ายสุดจีเซอร์กินโยครับเซจินโยเปิดไม่ดีแล้วจังหวะนี้เคลียร์ไปก่อนครับเดลิกมาทิอุสมองตั้งไปที่วินิซิอุสวินิซิอุสแต่มาติดครับ ต้องเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับลูกนี้ กุลิกกุลิกไหลมาซันโชครับ แต่สั้นๆมาจากเอซิโลเปลี่ยนแกไปทางซ้ายเลโรซานเน่ป่ามาเข้ากลางลูกนี้กุลิกกุลิกทำจริงโรนัลโดโรนัลโดยังได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับเคลียร์ทิ้งไปก่อน เป็นทางด้านของเมสซี่ครับซันโชซันโชแตะเอา เดลิเคลียร์ไปก่อนนะครับ บอลอยู่ทางฝั่งของแอปแพทริก ต่อเลยครับ แล้วจังหวะนี้กุลิกกุลิกพยายามจะเปิดเดติดเดลิกครับโอ้โหคนละลิดครับ <laughs> เอาบอลอยู่ที่ฝั่งของเรอัลมาดริดครับ เอ็มบัปเป้ไหลมาที่เดียวโกมาราโดน่ายิงโอ้ยจนเสาครับโอ้ยน่าเสียดายครับโอกาสขึ้นนำของเรอัลมาดริดครับ โอ้โห เกือบได้ประตูที่สองนะครับเกือบขึ้นนำนะครับโอ้โห จนเสาครับลูกนี้น่าเสียดายจัดเลยครับเมสซี่ไหลไปทางขวาครับเจเดอร์ ซันโช
There will be one minute added time.
ซันโช ลูกนี้วางป้องวางป้อมเลย ติดนะครับคอสตาคูต้า ยังได้ทุ่มครับแอต มาดริด ทุ่มมาจังหวะนี้ก็ยังได้อยู่ครับซันโช เปิดแล้วติดคอสตาคูต้าน่าจะล้ำหน้านะครับ เอาไม่ล้ำด้วยครับโอ้โห ซันโช วางปอนเลยเปิดมาจังหวะนี้ติดคอสตากูต้าตามติดซันโชจัดเลยครับแล้วก็จบครึ่งแรกนะครับด้วยสกอร์เสมอไปก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ศึกมาดริดดาร์บี้ครับอันนี้คือศึกแบบสุดมันนะครับบอกไว้ก่อน
That was the first half. Let's hope the boys can turn it up for the second.
ครึ่งแรกนี้ยิงไปคนละเม็ดนะครับ
Substitution on the field. Number ten,
เอาละครับครึ่งหลัง
Mbappe.
เริ่มนะครับเป็นทางฝั่งของแอตมาดริดเล่นต่อนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ
Number twenty-two, Maradona. Number four,
กุลิตครับไหลมาเอา
Vinicius Junior
โรดี้แย่งได้แล้วจังหวะนี้จะไปที่โรนัลโดตวัดมาเข้ากลางไม่มีเพื่อนครับโอ้โหเสียบอลไปเลยครับเป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดได้บอลต่อครับ
Number thirteen, Erling Haaland. fourteen, Bruno Fernandes.
แอตมาดริดครับโทษโทษที
Number eighteen,
ไหลมายาวมาลูกนี้หูยแรชฟอร์ดไม่ได้ครับ
Rashford.
เป็นทางฝั่งของแอตมาดริดครับเอาเลยจ่ายเสีย มาคาแรชฟอร์ดไปแล้วครับซ้ายไปแล้วครับแรชฟอร์ดยังไงเลือกจะล้อล้อยังได้อยู่ครับแรชฟอร์ดไหลมาที่มาติอุสไหลไปที่แรชฟอร์ดใหม่แรชฟอร์ดโอ้ยพยายามจะแตะหนีครับแตะหนีแล้วก็ซัดมาจังหวะนี้ไม่ได้ครับ แตะหนีไม่ผ่านนะครับแรชฟอร์ดลูกเมื่อกี้น่าเสียดาย จ่ายไปติดโรดี้ครับ และไหลมาที่มาติอุสไหลมา ฮาแลนด์นะครับโทษทีขออภัย โรดรีไหลไปที่แรชฟอร์ดนะครับมีโอกาสยิงโอ้โห ทำไมไม่ซัดเลยล่ะน้อง โอ้จังหวะเมื่อกี้นะแบบ ถ้ายิงกดแบบหลอดม่วงอ่ะซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งอ่ะโอ้โห สุดเลยนะลูกเมื่อกี้เนี่ยโอกาสขึ้นนำประตูเลยนะ บอกไว้ก่อน สารเดไล่มา เซอร์จินโญ่ครับ เซอร์จินโญ่แหวกเข้าในมาสารเดเสียบอล
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
นะครับ เป็นทางฝั่งของบู โน่เฟร์นันเดสครับไหลมาขวาโรนัลโดตักตวัดมาทางกลางมาที่แรชฟอร์ดแรชฟอร์ดยังไงสายโอ้โห ไม่ได้ครับ โรดรีโรดรีซัดไกลมาตรงตัวไปหน่อยครับโอ้โห เกกาเซียครับไหลมา ขวากุลิต กุลิตไหลมาสั้นๆไปที่เมสซี่ไม่ถึงครับ รุนเดลิกตามมาแย่งบอลได้ฮาแลนด์ไหลไปซ้าย แรฟฟอร์ดครับแรฟฟอร์ดหาเข้ากลางเข้าเข้ากลางเลยในจะซัดมาจังหวะนี้ ลิ้นพันไปหมดเลยเนี่ย <laughs> คนภาคลิ้นพันไปหมดแล้ว ขออภัยด้วยนะที่ที่แบบติดติดขัดขัดนะ ขออภัยด้วยเด้อ มีการเปลี่ยนตัวแล้วครับทางฝั่งของ แอตมาดริดครับ น่าจะเป็น เล่นเล่นเปิดนะครับส่วนใหญ่จะเล่นเปิดนะครับ ใช้ออสมานเดเบเล่ยืนขวาแล้วก็ใช้คอสติกยืนซ้ายครับน่าจะเล่นลูกเปิดแหละครับ สองคนนี้เนี่ยได้เปิดเมื่อไหร่นะครับแม่นอยู่นะบอกไว้ก่อน แม่นนะโคตรแม่นนะ
Substitutions taking place.
เตะมุมทางฝั่งของเรอัลมาดริดครับด้วยทางของเมทิอุสครับเปิดมาลูกนี้เสาสองมีแรชฟอร์ดมาจังหวะนี้มงตั้งไม่ ไม่ได้ครับ จะส่วนของฝั่งแอตมาดริดครับเนย์มาร์ไหลมาที่ อ่าซองมินครับไหลไปขวาเมสซี่พยายามจะไหลไปตรงกลางครับติดคอสตาคุต้าครับ ตัดได้อยู่ครับเจ้าเกเซโล เมสซี่เป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดแอตมาดริดต่อครับ แต่จังหวะนี้เนย์มาร์ไหลไปซ้ายไหลไปซ้ายคอสติกมีบันโจกับเปิดและเช็คมานิ่มๆครับโอ้โห ซองฮึงมินนะครับ สองหรือว่าซอนวะ น่าจะเป็นซอนนะครับโอ้โหแอตมาดริดครับขึ้นนำอีกแล้วครับสองประตูต่อหนึ่งจากซอนฮึงมินนะครับลูกที่สองครับ เอาแล้วครับลูกนี้วินาทีที่เจ็ดสิบสี่แล้วครับตอนนี้ ฝั่งของเรอัลมาดริดก็พยายามที่จะบุกเอาประตูคืนนะครับ คอสติก คอสติกเสียบอลให้กับบรูโน่เฟรนเดสไหลไปที่โรนัลโดตวัดมาเข้ากลาง ยังได้อยู่ครับฮาแลนด์มาคาร์ฟอร์ดพยายามจะแตะเอาจะแตะได้แตะหนีได้แล้วจังหวะนี้โอ้โหจังหวะจะยิงจังหวะง้างเท้านี่คือแบบ โดนทำลายจังหวะไปก่อนครับโอ้โหไม่งั้นได้หลุนประตูนะครับประตูอาจจะตีเสมออีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับฮาแลนด์ซัดมาลูกนี้โอ้โหชนเสาเหมือนกันนะครับโอ้ย โอ้โหน่าเสียดายครับท่านผู้ชม จังหวะซัดของเอลิงบราวฮาแลนด์นะครับเท้าขวาด้วยนะเท้าขวาด้วย โอ้โห ลูกนี้ต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับทางฝั่งของแอตมาดริดครับ เมสซี่จะเปลี่ยนตัวกับ กับอาราบาครับ ซึ่งอาราบาก็เล่นกองกลางได้ดีเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนตัวนะครับแก้เกมสักหน่อยครับโดนบุกหนักเลยเนี่ยตอนนี้ <laughs> คือต้องบอกไปก่อนว่าเกมนี้
Substitution on the field. Number sixteen,
สูสีมากเลยนะครับท่านผู้ชม
Rodri. Number twenty,
สูสีมากเลย อีกเกมก็เปิดยาวมา
Cristiano Ronaldo. Number fourteen,
สองมีนมงตั้งไปขวาขวาลูกนี้ไป
Fernandes.
ทางคอสติก
Coming on the field,
คอสติกมาจังหวะนี้โอ้โหจะเลาะ
number forty-one, Rice.
ไม่ผ่านเนมาครับคายวอเกอร์
Number twenty-three,
ไปทางฝั่งของเรอัลมาดริดครับบ่ามาเข้ากลางเอา
Messi. Number nine,
โดนเนมาตักบอลได้แล้วไหลไปที่คอสติกเปิดด้านไหนมาอุ้ยเกือบหลุด
Neymar. Substitution.
เป็นไหลมาที่ แรดฟอร์ดครับ แรดฟอร์ดติดกระชากแล้วกระชากมาจังหวะนี้เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ขวาอีกแล้วขวาอีกแล้วซัดโอ้โห หาช่องซ้ายไม่เจอครับขอขวาดีกว่า โอ้โหขวาก็หนักซ้ายก็หนักครับหนักทั้งคู่ครับหัวก็ดีครับเอเลนบราวน์ฮาแลนด์และเปิดมาลูกนี้มงเช็คมาไม่มีตัว ซ้ำนะครับ เดี๋ยวไปทางฝั่งของเรอัลมาดริดครับจ่ายไปติดอาราบาเอาลูกนี้เจ้าเกเซโลครับจะสวนทางฝั่งของแอตมาดริดครับทางด้านของซองมินครับเปลี่ยนแกนไปทางซ้ายคอสติก คอสติกกระชากมาลูกนี้คอสติกกระชากมาแล้ว มีโอกาสเปิดและคอสเน้นๆแล้วครับโอ้โห
There will be three minutes added.
สามประตูต่อหนึ่งครับจากซองฮึมินนะครับในเกมนี้เอาสองประตูครับซองฮึมินอ้าว เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้โดนอย่างนี้ก็ออกไปเลยสิครับโอ้โห ขออภัยด้วยนะครับผมอาจจะเน็ตหลุดก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมนะครับอืมอันนี้ก็อาจจะเน็ตหลุดนะครับอาจจะไม่หัวร้อนก็ได้นะครับอาจจะไปโอ้ยแค่ทดเวลาสองนาทีเขาอาจจะไปตีเสมอก็ได้แต่เพียงแค่เน็ตหลุดนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม อืมก็สำหรับ อ่าแมตช์นี้นะครับใครที่ว่ามันก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กด Subscribe ช่องด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ซีซั่นสองนะครับใครที่อยากจะเล่นด้วยนะครับก็สามารถไปทักเพจหรือว่าทักแชทหรือว่าคอมเมนต์ในคลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบ ทีละคนนะครับผม ก็ ค่าสมัครก็อาจจะมีบ้างนะครับ ซีซั่นสองนี้ผมว่าผมจะเก็บค่าสมัครเลยนะครับผม ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ไปติดตามเพจด้วยนะครับซีซั่นสองนะครับผมจะประกาศรายละเอียดต่างๆหรือกติกานะครับในเพจนะครับแล้วเจอกันครับ